วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุปแผนงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารระดับคณบดีของมหาวิทยาลัยทั้ง สี่ คณะประกอบด้วย คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และได้รับฟังผลการขับเคลื่อนการดำเนินการของฝ่ายกิจการนักศึกษา ทางด้านทุนการศึกษา สวัสดิการ การส่งเสริมสุขภาพ ศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมเสริมการพัฒนาศักยภาพ ทั้งในมิติวิชาการและทักษะชีวิต ทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาประกอบด้วย นายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และประธานสโมสรนักศึกษาทุกคณะเข้าพบเป็นการส่วนตัว เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมสร้างภาวะผู้นำในการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้บรรยายพิเศษแก่ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยในหัวข้อเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคต เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน บนฐานพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ณ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา ซึ่งประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง ได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจ อาทิ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่นสเปรย์และน้ำมันนวด การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้สมรรถนะเป็นฐานและการพัฒนาชุดกิจกรรมทักษะการเขียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับประถมศึกษาตอนปลายแก่โรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมศักยภาพผู้สูงวัยให้มีกิจกรรมทำในช่วงเวลาว่างจากผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายของตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง และการพัฒนาชุมชนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยเพื่อชุมชนที่ยั่งยืนของกลุ่มบ้านโคกจุฬา ตำบลบ้านหลวง อำเภอเสนา ซึ่งเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับองค์กรท้องถิ่นในการพัฒนาและยกระดับชุมชนให้ประชาชนมีรายได้